ก็คือเอิ้นเจ้าของว่าลาวอยู่ แล้วมีประเทศลาวเนี่ยประเทศลาวเขาเว้าเขากินคือเฮาบ่ พ่อแม่ก็บอกว่าก็บ่ฮู้คือกัน พ่อแม่ก็บ่เคยไป ลาเฮาก็บ่ได้มีความสามารถที่สิเดินทางไปลาวแหมสมัยเด็กน้อยแหมเฮาเป็นครอบครัวชาวนา เด็กน้อยเดี๋ยวนี้หลายคนล่ะพี่น้อง ไปถามเบิ่งโลด บรรพบุรุษมาจากสุโขทัยมาจากอยุธยาทั้งนั้น แล้วก็ไปด่าลาว ด่าโคตรเหง้าบรรพบุรุษเจ้าของ ไปด่าที่เสียหายหายย้อนบ่ฮู้ ที่ไปที่มาของเจ้าของ เอ่อสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้ผมก็ มีเรื่องเล่าอ่าสิมาเว้าต่อจาก คลิปก่อนๆอ่าประวัติศาสตร์ของคนในภาคอีสานนี่มันถูกลืมเลือนมันถูกหลงลืม ในตำราเรียนต่างๆก็น้อยนักน้อยหนานะ ที่ สิมี ให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ในภาคอีสานนี่ ได้ร่ำได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ภาคอีสานหรือประวัติศาสตร์ของเจ้าของนี่ ส่วนหลาย ลูกหลานเฮา ก็ร่ำเรียนแต่ประวัติศาสตร์ จาก ส่วนกลางแหม ร่ำเรียนประวัติศาสตร์อยุธยา ร่ำเรียนประวัติศาสตร์สุโขทัย ร่ำเรียนประวัติศาสตร์ธนบุรี ร่ำเรียนประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์ลูกหลานเฮาแหมร่ำเรียนแต่ ประวัติศาสตร์ส่วนกลาง จนบ่ฮู้ประวัติศาสตร์เจ้าของ อืมจนคิดว่าบรรพบุรุษเจ้าของ มาแต่สุโขทัยมาแต่อยุธยาด้วยความที่บ่เคยเรียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประวัติศาสตร์พื้นถิ่นพื้นเพของอีสานเนี่ย เด็กน้อยเดี๋ยวนี้หลายคนล่ะพี่น้อง ไปถามเบิ่งโลด บรรพบุรุษมาจากสุโขทัยมาจากอยุธยาทั้งนั้น แล้วก็ไปด่าลาว ด่าโคตรเหง้าบรรพบุรุษเจ้าของไปด่าที่เสียหายหายย้อนบ่ฮู้ ที่ไปที่มาของเจ้าของโทษเด็กน้อยมันก็บ่ได้เพราะว่ามันเฮียนมาจังสั่นแหม เอ่อตำราเรียน เขาสอน แต่ประวัติศาสตร์ส่วนกลางก็บ่เคยร่ำเรียนเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ในดินแดนเจ้าของ ไปไปมาๆก็ซึมซับแต่ประวัติศาสตร์ของภาคกลาง ก็เฮ็ดให้เขา บ่เข้าใจ ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ล่ะค่านิยมในสังคมก็พาไปอีกหมู่ที่ไปเรียนในภาคกลางก็ดูถูกคำว่าลาว เจ้าของก็ฮู้อยู่ในสำนึกเนี่ยผมว่า ในสำนึกฮู้อยู่ว่าเจ้าของก็เป็นลาวแต่ว่าค่านิยมพาไปก็เลย ใส่คำว่าลาวในเชิงดูถูกคือเขาแหมพี่น้อง ไปไปมาๆก็เป็นการดูถูกเจ้าของ ก็คือเฮาเนี่ยสิไปให้คนอื่นยอมรับตัวตนของเฮานี่บ่ได้ดอกตราบเท่าที่เฮายังดูถูก หรือเหยียดหยามตัวตนเจ้าของบ่ยอมรับตัวตนเจ้าของ ยังเหยียดคำว่าลาวอยู่คือเขาแหม อืมเด็กน้อยซุมื้อนี่ก็ คนอีสานบ้านเฮา ก็ยังใช้คำว่าลาวในเชิงดูถูกอีกแหมคนของเฮาเองเนี่ยนะ อ่าดูถูกกันเอง ลาวดูถูกลาวนี่ล่ะมันเป็นเรื่องที่เจ็บช้ำอีหลี คือตั้งแต่น้อยๆนี่ผม ตั้งข้อสงสัยเด้บ้านผมบ้านเกิดอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นี่เนาะ เคยถามพ่อแม่น่ะว่าแม่ อันประเทศลาวนี่ เขาเว้าคือเฮาบ่ เฮาก็คือเอิ้นเจ้าของว่าลาวอยู่ แล้วมีประเทศลาวเนี่ยประเทศลาวเขา เว้าเขากินคือเฮาบ่ พ่อแม่ก็บอกว่าก็บ่ฮู้คือกัน พ่อแม่ก็บ่เคยไป อืม ทีวีก็ตอนแต่สมัยก่อนมันก็บ่มีให้เบิ่งเนาะทีวีของลาวน่ะมันก็เบิ่งแต่ช่องไทย เฮาก็บ่ฮู้แต่คนอยู่ลาวนี่ เขาเว้าเขากินเขาอยู่ เขามีวัฒนธรรมคือเฮาบ่ ล่ะเฮาก็บ่ได้มีความสามารถที่สิเดินทางไปลาวแหมสมัยเด็กน้อยแหมเฮาเป็นครอบครัวชาวนา ก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา อยู่กินกับพ่อแม่ไปแต่ว่าเฮาก็เกิดความสงสัยว่า บ้านเฮานี่บ้านลาวใกล้ๆบ้านน่ะก็เป็นบ้านเขมรก็อยากรู้ว่าเอ้า เฮาคือเอิ้นเจ้าของว่าคนไทย แต่ว่านำกันเองเขมรคือว่าเอิ้นว่าเฮาว่าลาวแล้วเฮาก็เอิ้นว่าเฮาเป็นคนลาวเว้าภาษาลาว อืม เฮาก็เกิดความสงสัย ผมนี่ อยากไปอยากเดินทางไปลาวมีความประสงค์ว่าอยาก เดินทางไปเบิ่งว่าอยู่ลาวนี่ เขาเว้าเขากินคือเฮาบ่อยากไปเบิ่งแหม ตั้งแต่น้อยๆเด้นี่ตั้งแต่น้อยๆแต่สมัยน้อยๆนั่นน่ะ เฮาอยากไปเบิ่ง แต่ว่าเฮาก็บ่มีความสามารถจนกระทั่งว่า เฮาเรียนจบเฮาใหญ่ขึ้นมาล่ะผมจังได้เดินทางไปลาว เดินทางไปแขวงนั่นแขวงนี่เมืองนั่นเมืองนี่ผมไปดะเลย เพราะผมอยากรู้ว่าแต่ละเมืองแต่ละแขวง เขาเจ้ามีวัฒนธรรมมีภาษาเว้าเป็นสำเนียงใดแน่เนี่ยนะ เอ่อทางใดคือบ้านเฮาแน่นี่เฮาจึงได้ศึกษาเฮาจึงได้เดินทาง ซึ่งก่อนที่เฮาสิไปเฮาก็ เฮาอ่านหนังสือนะ แม้ว่าผมสิบ่ได้จบทางด้านประวัติศาสตร์แต่ว่าศึกษาด้านประวัติศาสตร์นะค้นคว้าเองศึกษาเองเพราะว่าจากตำราเรียนมันบ่มีให้เฮาเรียนแหม เขาให้เฮาเรียนแต่สิ่งที่เขาอยากให้เฮารู้เขาบ่ได้ให้เฮาเรียนในสิ่งที่เฮาอยากเรียนแหม อืม ประวัติศาสตร์สุโขทัยอยุธยาหมู่นั้นเฮาก็อยากรู้อยู่ แต่ว่าเฮาอยากรู้ประวัติศาสตร์ของเจ้าของหลายกว่าแหม เฮาจั่งได้ไปศึกษาค้นคว้าจากเอกสารจากนิตยสารต่างๆมาอาบมาอ่าน เฮาก็จั่งได้รู้ว่าความเป็นไปของเฮานี่เป็นจั่งใดนะ รู้จักชาติพันธุ์ของเฮานะ เฮาจั่งได้รู้ว่าลาวกับอีสานนี่ มันสายเลือดเดียวกัน มันเป็นญาติพี่น้อง ที่ใกล้ชิดกันแหมแต่ว่าเฮาถูกตัดขาด โดยเรื่องของการเมือง เฮ็ดให้เฮาห่างไกลกัน แล้วเฮาก็เข้าใจกันผิด ต่างๆนานา เออเหตุผลของความมั่นคง เขาก็บ่อยากให้เฮารู้ แต่โลกยุคใหม่มันปิดกั้นกันบ่ได้ล่ะแม่พี่น้อง มันมีสื่อโซเชียลหลาย มันมีอิหยังหลายๆที่เฮาศึกษาได้แหมแต่ว่าเด็กน้อยรุ่นปัจจุบันนี่ก็ สิมีคนสนใจหลายนะ สนใจที่ศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์นอกตำราเรียนนี่นะแต่ว่าเด็กน้อยส่วนหนึ่งที่เรียนจากส่วนกลางหลายก็สิสำนึกในความเป็นไทย ในแบบที่ ชนชั้นปกครองหรือว่าภาคกลางเขาอยากให้เฮาเป็นนะ บ่ได้รู้ความเป็นไปเป็นมาของเจ้าของเลยนะ ฉะนั้นการเหยียดหยาม คนอีสานหรือการเหยียดหยามคนลาวเฮาเนี่ย มันจึงมีให้เห็นแม่พี่น้องบ่แม่นแต่คนอื่นเหยียดหยามเฮานะบ่แม่นแต่คนภาคกลางเหยียดหยามเฮานะ ลูกหลานเฮานี่ล่ะเหยียดหยามเผ่าพันธุ์เฮาเอง เหยียดหยาม ชาติพันธุ์เฮาเอง อันนี้มันยิ่งเจ็บใจกว่าคนอื่นเหยียดหยามเฮานะ ลูกหลานเฮาเองนี่นะ ที่นี่เฮาสิมาเฮ็ดจั่งใดให้ลูกหลานเฮาเข้าใจลูกหลานเฮา รับรู้ เกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของเผ่าพันธุ์เฮา และเฮ็ดให้เผ่าพันธุ์เฮาเป็นที่ยอมรับ เฮ็ดให้สังคมเลิกเหยียดเลิกหยาม คำว่าลาวนี่นะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ให้ลูกก่อนอื่นก่อนที่สิเฮ็ดให้คนอื่นเขาเซาเหยียดหยาม และยอมรับนับถือเฮานี่เฮาต้องเฮ็ดให้คนของเฮานี่ เข้าใจตัวตนของเจ้าของก่อนเข้าใจประวัติศาสตร์เจ้าของก่อน เฮาจั่งสิไปบอกคนอื่น อืมเฮาจั่งสิไป อ่าชักนำคนอื่นให้เขาเลิกดูถูกเฮาได้แหม